สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เลฟซีทุกคนเลย <laughs> วันนี้มันวันนี้วันนี้มาเจอตอนดึกนะ เที่ยงคืนแล้ว เพิ่งไปเพิ่งกลับมาจากลอยกระทง แล้วก็ มาถึงก็ ทำคลิปเลยจ้า ไม่มีไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เลฟซีทุกคนเลยจ้า สวัสดี สวัสดีวันลอยกระทง สุขสันต์วันลอยกระทง ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้า คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถมุ่งมา่ปรารถนา เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่น้ำเด้อจ้า สิ่งไหนที่ไม่ดีก็เอาไปทิ้งแม่น้ำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> อย่างเช่นตะปู ตะปูก็ไปลอยมาแล้วที่วัดชัยจ้าทุกคน <coughs> ก็เลยไปเดินวัดชัยมา ไปเดินวัดชัยมาก็ได้ไปไปซื้อมาของวัดชัยก็ไม่แพงราคาไม่แพง ของโต๊ะโต๊ะกับผมได้ ตีนไก่ยำตีนไก่ครับยำตีนไก่กับหมู ไก่ข้าวเหนียวมือล้างแล้วกลับมาเลยกินข้าวเลยนะซึ่งกระหน่ำปลิกปลาร้ารับกิน อายะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจิ้มจิ้มก่อน ทุกคนมาเลย ปลาร้าเนี่ย อืม ไม่รู้ว่ามาตีนไก่ครับ น้ำเปล่า น้ำเปล่าปัน ไม่ได้เลยไม่ได้ใจ กุ้งยี่สิบบาท อันนี้ตามทิป อยากบอกว่า ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้กระเป๋าว่าคนแตกแล้ว แกง พี่น้องเอออืม ล้น ไม่เจอ <laughs> กินเอง ตีนไก่ ไม่เป็นเลย ตามมากินได้ไหมกินได้ครับ อืม ตีนไก่หาปลา ขนมอะไรนะขนมบาบินมาบาบินเด้อ อืม อะไรอ่ะ ก่อน มาทุกคนมาทุกคนมากินทุกคนกินตอนนี้ประมาณตีหนึ่งแล้ว <laughs> กินข้าวตอนตีหนึ่งข้าวเหนียวก็จ้ำจ้ำติดมือเรา คนใต้กินข้าวเหนียวนี่ ร้านนี้บริษัทมือเนี่ย ปลาจอมแจม นี่ มันมีปาก เดี๋ยวเราขอตัวไปกัน นั่งกูมา ไปคนเดียวค่ะ ไปคนเดียววัดชัยแล้วก็ไปเจอพี่สาวไปตาไปเจอพี่สาว พี่ชื่อแมม ไปเจอพี่สาวชื่อแมม ก็เลยไปเตรียมตีกัน ครับ อืม ตั้มกินได้ไหม กินได้ แต่ไม่เป็ดไม่ร้อย อืม อืม เขาเขาจุดประทัดกัน ลูกตัดลูกตัด อันนี้ไก่ อืม ตุ้ยตุ้ยตุ้ย ภาษาอีสานว่าตุ้ยตุ้ยตุ้ยเนาะ <laughs> ทำคลิปตอนดึก น้องก็จะจะดุ้งตื่น พี่เป้ทำอะไรถึงแล้ว ทำคลิปตอนดึกจ้า วันนี้ใส่หมวกนะจ๊ะไอ้บางใจอาบังมาใส่หมวกนะจ๊ะ หืม เหรอหืม ต้ามี มีปักเนาะ อืม เนาะ อืม เนาะ ก้าวมาแล้วอย่าลืมกดแชร์กันนะกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์กับผมกดไลค์นะ กดไลค์อย่าลืมกดไลค์กันอย่าลืมเล็บอย่าเล็บเลื่อนลายว่ารอเพื่อนนะคะ อืม ใครชอบกินจริงก็มากอ่ะ <laughs> ใครชอบกินตีนไก่ก็มานะคะ อืม นะ ปลาร้า น้องสาวแจ็ค อเมริกา ส่งมาฝาก ขอบคุณหลายๆเด้อน้องแจ็คเด้อ อาปาก น้องแจ็ค ยู เอส เอ นะคะ เป็นผู้อุปการะอุปอุปการอุปการะคุณน้ำพริกปลาร้า อร่อยเวอร์ อืม น้ำมะพร้าว ข้าวโพด ข้าวโพดอะไรนะ ข้าวโพดจากอีสานเขาเรียกข้าวโพดอะไรไม่รู้จัก แต่ใต้ไม่มี ห่อที่สองข้าวเหนียวจ้ะ กินไป ตอนที่มีกิน ก็หิวหิวหิวใช่ไหมตอนตอนที่มีกินก็กินไป ใช่ไหมคะอืม มีแต่เนื้อแดง ไม้ละสิบบาท ผัดพริกบะลอยกระทงนะคะ สุสานลอยกระทงเด้อพี่จองจ๋าเอาความขมขื่นไปลอยไม่ไปทิ้งแม่น้ำเด้อ ห้าปากตาอืม เนี่ย ตีน เพราะว่าที่คิดว่า <coughs> ขอยำรสชาตินี้นะเพราะว่า ให้ทุกคนกินด้วยไง ทุกคนที่มาเที่ยวงานนะคะ อ่ะ ตุยตุยตุย อืม อืม ใครที่ลดความอ้วน ไม่สนับสนุนนะคะ สามชั้น นานๆกินทีได้ค่ะ อือฮึ แหลงกลาง <laughs> แหลงกลางบ้างใต้บ้างผสมผสาน <laughs> ผสมผสาน <laughs> ผสมผสานเป็นภาษาเนฮาปาร์ตี้ คุยคุยคุย หมด อืม ใครที่ไม่ชอบกินปลาร้าก็ ทานได้นะคะ แต่พอดีพอดี มันเป็นของชอบของตาปู Channel <laughs> ยิ่งปลาร้าเป็นตัวนะจ๊ะก็บอก ส่งมาคนนะ ขอจะจีบปลาร้า ใครที่เบิงใครที่เบิงคลิปนี้จบ ถ้าได้ยินเสียงตาปูว่า อยากกินปลาร้าเป็นตัวส่งมาให้แน่ อืม ไม้สุดท้ายค่ะ อืม เอิมเรา เดี๋ยวมั้ย แต่ของ อืม ข้าวเหนียวสองห่อพี่น้องเออ <laughs> ไอ้ยังละก็ แดงกว่ากินไม่รู้ <laughs> แดงไม่รู้แดงกว่าไม่รู้แดงกว่ากิน ไม่รู้แดงกว่ายัดมัดเลยกะอืม มัวหาไม้ หาไม้หาซึบ กันเนาะ ก็จะต้องรอเจ็ดสิบ อืม มั้ง มะกะ เนี่ย เนียนค่ะเนียน แบบแกงจิ๊บ อืม ปลาร้าเยอะๆอืม เป็น หรอ ติดมือแล้วค่ะ <laughs> มัดเกียงเลยค่ะจริงๆดูมาดูคนใต้นะคะคนคนใต้กินข้าวเหนียวปลาร้าค่ะอืม ไม่แต่ใจโลกค่ะ อยากมีผัวใต้เอ้ยอยากมีอยากมีผัวอีสาน <laughs> นี่ บางคนก็กินไม่เป็นนะ แต่ จิตจำนั่ง กินเป็นแบบ ดิฉันไปอยู่ไหนไม่อดตายนะคะเพราะดิฉันกินเป็นกินเป็นทุกอย่าง แปลว่า อิ่ม อร่อย คลิปนี้ก็สิบเก้านาที <laughs> กินเผ็ด จริงๆนะ อืม คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ตาปูด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ล่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็ดเป็ด